มาต่อกันที่บูธของ Triumph นะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่ผมอยากมาดูมาก คือ เอาจริงๆมิติตัวรถของจริงเนี่ยไม่ได้ใหญ่เลยนะครับ ไม่ได้ใหญ่เลยกำลังสวยกำลังดีเลย สวยมากนะครับสวยมาก สวยมากๆ ตัวนี้จะเป็นสีดำมั้งสีดำเนาะ ดำเงา เครื่องยนต์3สูบนะครับ660 ซีซี Triumph เคลมแรงม้าไว้ที่81ตัวนะฮะ แต่เนี่ยจุดที่ผมขัดใจเลยก็คือเบรกหน้านะฮะ คือด้วยความที่จานเนี่ยครับเป็นจานแบบ mixing อะนะฮะ แบบ fix เลยอะคือไม่สามารถที่จะ floating ได้แล้วก็ตัวปั๊มตัวคาลิเปอร์เนี่ย เป็นแบบ floating ดิสคู่ไอสอง pot ทำให้มันไม่รู้เลยผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยเป็นจุดที่ทาง Triumph ลดต้นทุนลงไปนะครับแต่สิ่งที่ดีงามคือนี่ฮะ สายเบรกฮะ Triumph ให้เป็นสายถักมาเลยฮะ สายถักมาเลยจากโรงงานเลย
ราคา300,000
ตั้งแต่ปั๊มบน แม่ปั๊มบน แม่ปั๊มบนก็ Nissin เหมือนกันนะฮะเป็นเบอร์14นะครับ สวยฮะสวยตัวจริงสวยมากฮะบอกเลยสวยมาก แต่ติดเรื่องเบรกหน้าจุดเดียวเลยที่ผมติ นอกนั้นผมว่ามันก็โอเคมากนะครับ ราคารถ 309,000 บาท นี่เลยครับผ่อนเริ่มต้นแค่ 4,934 บาทนะฮะ ผ่อนไม่ได้หนักเลยนะฮะเบาๆเลยฮะ
เบี้ย3.7
ดอกเบี้ยก็ถูกฮะ
แรงนิดนึง
นี่ฮะ ที่ผมชอบที่สุดคือสีนี้ สีนี้เลย สีนี้คือสีที่ชอบที่สุดเลยฮะ สีที่แบบว่าแหมมันโดนจริงๆเนาะ พร้อมกับ ดูฮะโลโก้ Triumph ที่เป็นโลโก้ใหญ่ ตรงนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์นูนๆแล้วก็เคลือบแลกเกอร์ทับอีกชั้นหนึ่ง ต้องบอกว่าสีสวยจริงๆฮะ สีนี้สวยมาก ไม่มี quickshifter นะครับอย่างที่หลายๆคนแจ้งไว้แล้วว่ามันเป็น option เสริมที่ ใครจะเอาก็ต้องซื้อเพิ่มนะฮะราคาก็รู้สึกผมเข้าไปดูในเว็บอยู่ที่ประมาณ 15,999 มั้งฮะถ้าจะไม่ผิด นะครับ ดูเครื่องยนต์ฮะ ล็อก3สูบ660 ซีซี ท่อก็ออกใต้ท้องนะฮะ สวยเลยสวยเลยไม่ต้องแบบเกะกะอะไรเลย นะครับ ดูไฟหน้าฮะกลมกลมเลยฮะ สวยจริงๆมันดูแบบ มันดูมีอะไรอ่ะมันดูเหมือนไม่ได้เหมือนกับรถ naked ทั่วๆไปอ่ะฮะ แต่อย่างที่พูดก็อย่างที่บอกคือติข้อเดียวเลยคือข้อนี้เลย ในเรื่องของเบรกนะครับเบรกหน้าที่เป็นจานแบบ fix เนี่ย มัน floating ไม่ได้แล้วก็ไปจะเป็นตัวคาลิเปอร์ที่จะ floating แทน ตรงนี้คือจุดที่ผมติเลยผมมองว่าตรงนี้เป็นจุดที่ Triumph ลดต้นทุนไปหน่อยถ้าให้มาอย่าง CB 650R เนี่ยผมว่าน่าจะโอเคกว่า น่าจะจบเลยแหละในเรื่องของเบรกนะครับ แผงหม้อน้ำก็ถือว่าขนาดก็พอสมควรนะฮะไม่เล็กไม่เล็กแต่ก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไป น่าจะระบายความร้อนได้ดี ความหนาของหม้อน้ำ ก็พอสมควรฮะ หนาอยู่ ประมาณ1นิ้ว นะครับ1ข้อนิ้ว ของผมโช้คหน้าเป็น upside down โช้คหลังจะไม่ใช่เป็น upside down นะ สามารถที่จะปรับ preload ได้ผมไม่แน่ใจว่ากี่ระดับนะ1 2 3 4 5 6น่าจะ6ระดับอะครับ โซ่ที่ให้มาเป็นแบบ X ring นะฮะล้อก็เป็นลาย5ก้านตามสไตล์ Triumph เลย นะครับ ตรงนี้ชิ้นนี้เหมือนจะเป็นอลูมิเนียมนะ ตรงนี้ก็เหมือนกันแต่ก็ อันนี้เฟรมเนี่ยน่าจะเป็นเหล็กมากกว่า ตรงนี้เป็นฝาครอบ ตรงนี้จะเป็นฝาครอบ แหมชิ้นนี้มันเงาดีจริงๆเนาะ ไฟท้ายก็สวยนะครับ แล้วดู undertail ดิฮะโอ้โหทำสีแดงมาด้วย แหมเฟี้ยวจริง ระบบไฟก็เป็น LED รอบคันอยู่แล้วนะครับ ตามสมัยนิยมเลย คาลิเปอร์หลังเนี่ยผมโอเคนะ เนี่ย สายถักมาจากโรงงานนะครับ นี่คือสิ่งที่ดีงามเลยสำหรับ Triumph ครับเรา เดี๋ยวให้ดูฝั่งขวานะครับเครื่องยนต์ ตรงนี้ก็จะเหมือนตรงนี้จะเป็นเหมือนกับที่ระบายความร้อนน้ำมันเครื่องนะเหมือนกับเป็น oil เอาน้ำหล่อเย็นเข้าไป ระบายความร้อนน้ำมันเครื่องอีกที ท่อก็จะเป็น3รวม1เลยนะฮะ O2 sensor มีตัวเดียว สายคลัตช์ก็จะเป็นสายคลัตช์แบบ มาจากด้านบนแล้วก็หลบอ้อมเข้าด้านใต้เครื่องยนต์นะฮะ สวยจริงๆ Trident 309,000 บาท ใครสนใจก็ ไปหาดูได้นะครับไปชมคันจริงกันได้ที่บูธ Triumph นะฮะ ทั่วประเทศเลย สวยจริง อ่ะมาดูในมุมมองของผู้ขับขี่นะครับ นี่เลย อย่างที่รู้กันนะครับ Triumph ให้มาเป็นคันเร่งไฟฟ้าเลยเบามือมากแล้วก็ บิดนิดเดียวอ่ะคือสุดเลยนะครับ feeling เบรกหน้าเนี่ยก็ ไม่ถึงกับแข็งนะครับนุ่มกำลังดี ตรงนี้ก็สวิตช์ run off นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟ hazard ไฟผ่าหมากนะครับ นี่สวิตช์ฝั่งซ้าย สวิตช์ฝั่งซ้ายเนี่ยผมคือจริงๆ ถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยมันมองเหมือนมันดูเหมือนกับว่า มัน เกรดมันต่ำไปหน่อยนะฮะเกรด พลาสติกวัสดุเนี่ย แต่ feeling touch นะครับผมบอกเลยว่ากดปุ่มกดเนี่ย โอ้โหมันนุ่มแน่นดีจริงๆฮะ ไฟเลี้ยวแบบแค่สะกิดอะ ไม่มีแบบกึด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 นะฮะแค่สะกิดเลย แต่จะอยู่บริเวณนี้ตรงนี้จะเป็นปุ่มปรับโหมดนะฮะ หน้าจอเรือนไม้ไม่มี กุญแจไม่สามารถที่จะเปิดให้ดูได้นะครับ แต่ตรงเนี้ยจะเป็นแบบจอ LCD เนาะทุกคนก็คงจะเห็นกันมาหมดแล้วล่ะ นะครับ ในส่วนของท่านั่งผมมองว่า ท่านั่ง สามารถที่จะหนีบ คือมันจะไม่ได้หนีบบริเวณนี้นะมันจะหนีบบริเวณนี้ เวลาที่เรานั่งเข่ามันจะหนีบตรงเนี้ย พอดีเลย ดีครับบอกเลย น่าเล่นมากๆในคลาส600เรียกว่า6 ครึ่งแล้วกัน น่าเล่นมากๆครับ ตัวนี้ Triumph ทำมา นี่อีกอย่างหนึ่งนะฮะผมบอกเลยนี่จุดเนี้ย ใครได้จับใครได้สัมผัสนะผมบอกเลยว่าดีกว่ารถญี่ปุ่นทุกแบรนด์เลย เนี่ยคลิปเนี่ยโคตรเหนียวฮะจริงๆเหนียวมากฮะ เหนียวมากจริงๆทั้งสองฝั่งเลยทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเหนียวมาก คือแบบโอ้โหสุดยอด เดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของท่านั่งนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ผมสูง173เซนติเมตรนะครับ การก้าวขึ้นเนี่ยไม่ได้ยากเลยเพราะว่าท้ายรถไม่ได้สูงมาก ส่วนถ้าเกิดสมมติ ลงแบบเท้า ลงทั้งสองข้างนะ จะแตะอยู่ที่ประมาณอกเท้า ซึ่งก็ไม่ได้แย่ครับไม่ได้แย่ ไม่ได้สูงมาก แต่ถ้า ค้ำข้างเดียวแล้วก็สไลด์ตูดเนี่ยเต็มตีนเลยฮะทำได้เต็มตีนเลยฮะสบายมาก คือไม่ต้องห่วงเลยว่า จะ
อ่ะ
ไม่มีเสถียรภาพนะครับสบายมากสบายมากผมบอกเลยว่ายอดเยี่ยมฮะเป็นรถที่น่าใช้มากๆน่าโดนมากๆในส่วนของถังเนี่ย อ่ะเดี๋ยวใ
309,000เองอ่ะ
ห้ดูดีไซน์ถังนะครับ โคตรสวยอะบอกเลยคือเป็นดีไซน์ที่แบบ ดูดิฮะ คือสวยมากฮะสวยมากสวยมาก พองๆแล้วก็มารีบบริเวณนี้ แต่บริเวณนี้ลื่นนะลื่นนะตรงนี้ลื่นนะไม่ได้เป็นคลิปนะแต่เวลาที่คุณนั่งจริงๆเนี่ย เข่าคุณจะหนีบอยู่ที่บริเวณนี้ซึ่งมันเว้าอย่างเงี้ย พอมันเว้าอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับเป็นกริปให้เราเลย ยอดเยี่ยมฮะยอดเยี่ยมไทอัมบอกออกแบบได้ดีมากๆ อ่ะเดี๋ยวไปดูสีอื่นกันดีกว่านะครับ สีอีกสีหนึ่งที่ สวย สวยสวยจริงๆนี่ฮะ สีขาวครับ ขาวมุก อ่ะเดี๋ยวผมให้ดู detail สีนะ ดูสิครับโอ้โหแม่เจ้า โอ้โห เสียดายอ่ะมันเป็นโลโก้เล็กถ้าเป็นโลโก้ใหญ่อ่ะสีนี้จะสวยมากเลยนะฮะ ดูดิแม่เจ้าสวยมากครับสวยมาก รายละเอียดอย่างอื่นก็เหมือนกันหมดครับ แต่สีเนี่ยจะสวยมาก เนี่ยแต่ชิ้นเนี่ยเป็นสีอลูมิเนียมนะ เป็นสีอลูมิเนียม เครื่องยนต์ ก็ทำสวยครับสวย ผิวสัมผัสดีมากฮะ คิดดูนะแม้แต่ชิ้นพลาสติกเนี่ย ผิวสัมผัสยังดีเลยอ่ะ ตัวนี้ก็เป็นถังพักน้ำสำรองนะฮะ ดูมองเห็นไหม ในส่วนของพัดลมหม้อน้ำก็ขนาด ก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดี แต่ถ้าใหญ่กว่านี้อีกสักนิดนึงผมว่าน่าจะโอเคกว่าแต่ก็แค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วครับ น่าจะได้อยู่ ดีฮะ น่าเล่นมาก น่าเล่นมากจริง ติข้อเดียวคือเบรกหน้าเลย
ตัวนี้ก็ราคาเท่ากัน309,000เหมือนกัน
ใช่ใช่ราคาเท่ากันหมดเลยทั้งทุกสีเลยเท่ากันหมด 309,000 สีดำด้านก็สวยนะสีดำด้านน่ะ เดี๋ยว
ไปดู